สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่channel การพยากรณ์ในช่องไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชา วิสุทธาพยากรณ์ วันนี้ก็อยู่กับอาจารย์ภูมินะครับไพ่ท้าวเวสสุวรรณเนาะอาจารย์ก็จะมาพยากรณ์ pick a card ให้กับทุกคนทุกท่านนะครับในหัวข้อคนที่คุณกำลังนึกถึงหรือว่ากำลังคุยอยู่ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่หรือไม่นะฮะเพื่อจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ หรือบางคนบางท่านอาจจะดูเพื่อความบันเทิงเนาะ เพราะว่าคลิปนี้เราอ่านแบบ general reading เราไม่ได้ดูแบบ private นะครับ ดังนั้นอาจจะเกิดความแม่นยำหรือไม่แม่นยำเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะ เอาล่ะนะฮะ อาจารย์จะมีไพ่สามชุดให้ให้คุณได้เลือกเนาะ คือ หนึ่ง สอง สาม นะฮะ ถ้าคุณเห็นอย่างนี้คุณอาจจะยังไม่ถูกชะตา เพราะว่าหลังไพ่เหมือนกันหมด อาจารย์จะขออนุญาตเปิดให้ทุกคนได้เห็นเป็นตัวเลือกก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้จะบอกก่อนว่าไม่ได้มีผลต่อการนำมาพยากรณ์นะครับ เป็นแค่หน้าไพ่ให้คุณได้รู้สึกว่าอยากจะเลือกกองนี้กองนี้เฉยๆ อ่ะ <laughs> แดนผิดด้วยชานโอ้โห ดึงดูดมากแม่ <laughs> นะฮะ โอ๊ย ตลกอ่ะ เออ อ่ะ โอเค อ่ะ คุณถูกใจกองไหนใบใดที่ดึงดูดคุณนะฮะ บางทีคุณอาจจะมองว่า เอ๊ะ ชุดนี้แดนผีรุจานมีหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอยู่ใน ฉันมีหลายคนที่กำลังนึกถึงอยู่นะตอนนี้ อ่ะ ดึงดูดฉันอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นได้ได้นะฮะ อันที่สองเป็นไพ่เหรัญญตานะคะธิบดี อันที่สามคืออธิบดีเวสสุวรรณเนาะ ก็ลองเลือกเลือกดูนะฮะ ถ้าเกิดว่าได้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยครับอ่ะโอเค เราไปดูที่ไพ่ชุดแรกกันเลย อย่างที่อาจารย์บอกนะ ว่าไพ่ที่อาจารย์เปิดมาในใบแรกนั้นเป็นเพียงแค่ตัวเลือกในการตัดสินใจเท่านั้น ไม่ได้นำมาเป็นในการพยากรณ์นะครับ ขออนุญาตเก็บนะอ่ะทีนี้เรามาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์จะมีทั้งหมดห้าใบนะฮะ ใบแรกคือคุยหากายักษา แน่นอนว่าคนคนนี้เนี่ยอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความย้ำคิดย้ำทำ เป็นตัวแทนของหัวโบราณ เป็นตัวแทนของแบบเอ่อ old fashioned person นะฮะ เป็นคนที่แบบไม่มีการพัฒนาทางความคิด ถ้านำมาพยากรณ์ในเรื่องของความรัก นั่นหมายความว่าเป็นความรักครั้งเก่า อืม หรือเป็นความรักที่คุยกันมาตั้งแต่เนิ่นนาน แต่ความสัมพันธ์ไม่มีการพัฒนาขึ้นมาเลยนะฮะ ยังอยู่เหมือนเดิม ยังคงสภาพเหมือนเดิม นั่นเองนะฮะ ก็ตรงหรือเปล่านะ ไหนลองดูซิในใบต่อไปพระนางจารวี มีใครบางคน ไม่ว่าคุณหรือเขาอาจจะเป็นไปได้ทั้งสองคนนะ มีความเป็นไปได้ว่าจู้จี้จุกจิกที่อาจจะยังไม่พัฒนา เพราะอาจจะมันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า เช่นคุณอาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกเกินไป ทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจ หรือในขณะเดียวกันเขาจุกจิกกับคุณ จนคุณรู้สึกว่าคุณเบื่อหน่ายก็เป็นไปได้นะครับ บุษบกพยศอืมรักสามเศร้าเราสามคนหรือว่ามีความเจ้าชู้เกิดขึ้นนะครับใบต่อมาเทพ จตุโลกบาลนี่ก็เจ้าชู้เหมือนกันนะในไพ่ใบนี้มีมือที่สามแล้วก็เป็นใบสุดท้ายเทพาธิบดีจากที่อาจารย์ได้เห็นไพ่ห้าใบหน้าไพ่ของคุณแล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกก่อนตรงๆตามหน้าไพ่นะไม่ได้เอาความรู้สึกส่วนตัวนะเอาจากหน้าไพ่เลยคือ มันมันพัฒนาได้แต่ช้านะฮะต้องพูดอย่างนี้ก่อนเพราะว่าอันดับแรกเลยเนี่ยคุยหากายักษามีมีความแบบพัฒนาแบบกระเตื้องไปเรื่อยๆเหมือนเต่าเดินแต่ถ้าคุณคิดว่าสักวันหนึ่งเต่ามันเดินมันไม่ได้หยุดพักมันก็คงจะถึงเส้นชัยเองอันนี้อาจารย์ก็คงจะไม่สามารถไป ห้ามความคิดคุณได้แต่อาจารย์ก็จะขออนุญาตเตือนคุณไปนิดนึงว่า อายุอานามของเรามันเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเวลาของเราหมดไปเรื่อยๆถ้าเราจะมามัวที่จะเสียเวลาเพียงแค่คนคนเดียวที่เขายังไม่ได้แสดงออกซึ่งศักยภาพในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเราเนี่ยมันก็คงจะหมดเวลาชีวิตเราไปครึ่งชีวิตแล้วนะดังนั้นเราเองก็คงจะต้องคิดแล้วก็พิจารณาให้ดีนะฮะจากที่ไพ่ใบแรกคือคุยหากายักษาคือการที่ทำอะไรก็ตามมันจะทำซ้ำๆซากๆเหมือนเดิมหัวโบราณไม่มีการพัฒนาดังนั้นใบแรกคือเขาหรือเราอาจจะเป็นคนที่ยังไม่อยากจะพัฒนาอะไรบางอย่างในช่วงนี้เกี่ยวกับความรักนะฮะเราอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้นะฮะหรือเขาอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้เนาะทำไมอาจารย์ถึงไม่พูดตัดสินไปเลยว่าเขาหรือเราจริงๆต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาไม่สามารถแบ่งแยกได้ว่าเราจะดูให้เขาหรือให้เราดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นทั้งสองคนที่มีลักษณะอาการอย่างนี้นั่นเองโปรดเข้าใจอาจารย์นะอ่ะอันดับที่สองคือเป็นไพ่พระนางจารวีซึ่งไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของความเป็นแม่ความเป็นแม่สูงอย่างที่อาจารย์บอกข้างต้นเลยว่าจู้จี้จุกจิกอันดับหนึ่งนะในไพ่ใบนี้อันดับที่สองคือการเอาแต่ใจ เห็นไหมฮะในความรักคือความเอาแต่ใจบางทีบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เขาเอาแต่ใจมากเกินไปหรือคุณเอาแต่ใจหรือเขาจะรู้สึกว่าคุณเอาแต่ใจมากเกินไปทำให้ต่างฝ่ายต่างชั่งใจอยู่ตอนนี้ว่ามันควรจะไปด้วยกันได้หรือไม่นะฮะถ้ามัวแต่เอาแต่ใจอยู่อย่างนี้นะฮะเราก็คงจะเดินไปด้วยกันไม่ได้ เนาะเอาเป็นว่า ถ้าเรารู้ตัวเองว่าเราเป็นคนเอาแต่ใจก็เบาบางลงนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์วงเล็บถ้าคุณรักเขาแล้วอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาเนาะแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอเราแก้คนอื่นไม่ได้เราแก้ที่ตัวเองได้เนาะต่อมาใบที่สามคือเป็นไพ่บุษบกพยศในไพ่ใบนี้ก็เห็นได้ชัดเจนว่าพยศคือความทรยศคือความไม่เป็นไปตามที่คาดหวังแล้วก็ความหักล้างหักหลังกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วไพ่ใบนี้มันคือไพ่มือที่สามไพ่เจ้าชู้แต่ว่าอาจารย์ก็ขออนุญาตมองมุมดีแล้วกันว่าในขณะที่เราเนี่ยเป็นคนที่มีความรักดีมาโดยตลอดนะฮะก็อย่าพยายามทำให้มือที่สามเข้ามาโดยการที่คุณนั้นไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่งงนะถ้าถ้าเรายังฝืนทนอยู่อย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเรายังเป็นนิสัยเดิมๆอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะมีตัวเลือกมากขึ้นก็ได้นะฮะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงคุณอาจจะมีตัวเลือกใหม่ก็ได้ ต่อมาใบที่สี่ใบที่สี่คือท้าวจตุโลกบาลก็มีหลายหน้าหลายพระพักตร์เหมือนกัน ดังนั้นไม่แปลกเลยที่สองใบนี้จะขึ้นมาคู่กัน และอีกนัยยะหนึ่งของไพ่ใบท้าวจตุโลกบาลนี้ก็คือความเก่งกาจสามารถในหลายๆอย่าง เอาเป็นว่าต่างฝ่ายต่างต้องการคู่ที่มีศักยภาพในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่อะไรบางอย่างที่มันแบบครบครัน มีเครื่องไม้เครื่องมือเต็มไปหมดเห็นไหมนั่นหมายความว่าความครบครันความเพียบพร้อม ความพร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน ความพร้อมที่จะออกรบ นั่นหมายความว่า คุณและเขาต่างฝ่ายต่างคาดหวังในเรื่องของคุณคุณจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณจะต้อง เดินไปด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพอ่าไม่ใช่ว่าจะมาเกาะแข้งเกาะขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ไม่เอาอย่างเงี้ยมันคือความรักที่เพียบพร้อมไปด้วยหนึ่งเลยธุรกิจสองการเจริญเติบโตไปด้วยไปด้วยกัน ซึ่งอาจารย์ก็มองว่าถ้าคุณเดินด้วยกันได้โดยที่ไม่มีนิสัยเหล่านี้อยู่ คุณไปได้อย่างสวยงามแน่ๆต่อมาใบสุดท้ายคือเป็นไพ่เทพาธิบดีคุณเห็นไหมว่าเป็นการเล่นพิณบรรเลงอยู่แสดงว่าเป็นการเป็นไปเรื่อยๆตาม step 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 ไม่สามารถลัดขั้นตอน step ได้เหมือนเวลาเราเล่นกีเล่นเล่นกีตาร์เล่นพิณเล่นดนตรีเราจะคร่อมจังหวะไม่ได้เราจะต้องไปค่อยๆค่อยๆไปทีละโน้ตทีละห้องของมันใช่ไหมฮะเหมือนกันความรักเราก็เหมือนกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ซีเรียสมีความสัมพันธ์ ที่จะพัฒนาแต่ว่าช้าๆตาม step ของมันอยู่ตามคำเรียกร้องของหัวใจของคุณอยู่นะฮะซึ่งอาจารย์ก็ขออนุญาตใช้คำว่าคุณและเขามีโอกาสที่จะพัฒนากันได้แต่ว่าก็เป็น step step ไปเนาะอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรมากแล้วที่สำคัญอาจารย์ขออนุญาตเตือนนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรนะฮะกรุณาป้องกันด้วยเพราะมีไพ่บุตรขึ้นมาอยู่มีไพ่ความเป็นแม่มาอยู่พยายามที่จะ save ตัวเองนิดนึงนะอ่าหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วแหละขึ้นอยู่กับคนสองคนนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดนี้นะครับสวัสดีครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ชุดที่สองนะฮะเป็นไพ่พญาเหรัญยตนาคาธิบดีอย่างที่อาจารย์บอกเลยนะฮะไพ่เนี้ยอาจารย์จะไม่ได้นำมาพยากรณ์ร่วมด้วยนะครับจะเอาออกนะอ่ะไปเปิดดูไพ่แรกกันเลยพลังงานใบแรกเป็นไพ่โอ้โหปทัพพัทรบิดนอนมาเลยเชียวนะฮะความรักครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้สบายๆชิลๆนะฮะดีไม่ดีแทบจะไม่ค่อยสนใจกันด้วยซ้ำใช่ไหมฮะในไพ่ใบนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะไหนใครจริงลองบอกอาจารย์หน่อยซิมีความอดทนมีความอดกลั้นมีความแบบว่ามีประสบการณ์ค่อนข้างสูงประสบการณ์ความรักสูงมากนะแล้วก็ความรักทุกครั้งที่เรามีความรักเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสอนให้เรารู้ไว้เลยว่าเราต้องเราจะต้องรักตัวเองจริงๆบางคนบางท่านที่กำลังรับชมอาจารย์เนี่ย รู้สึกเสียดายช่วงเวลาที่ผ่านมานะว่าเราไปจมปากกับคนคนหนึ่งได้ยังไงใช่ไหมอืม ต่อมาใบที่สามเป็นไพ่อสุรปราชัยก็หมายความว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะมีการเอาชนะกันเกิดขึ้นอาจจะเป็นเมื่อก่อนก็ได้นะฮะอ่ะทัพพยาสุราศูนย์เป็นความรักที่ไม่ได้มีความตั้งใจนะฮะอาจจะมีการแบบเผลอบังเอิญไปเจอกันที่ไหนสักที่นึงอ่าหรือว่าไปพบกันที่แบบโดยบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันที่สามคืออันที่ห้าคือยาคตตกุมารก็คือเป็นความรักที่ ร้อนแรงนะ จ้องจะฟันอยู่นะอ่ะเอาเป็นว่ามาฟังคำทำนายโดยรวมกันเลยดีกว่านะฮะใบแรกคือประทับภัทรบิดพลังงานใบแรกคือนอนมาเลยนั่นหมายความว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณเองยังต้องรู้สึกว่ายังไม่อยากจะมีการพัฒนาอะไรในช่วงนี้ฉันอยากจะใช้ชีวิตตัวของตัวเองฉันอยากจะมีเวลาเป็นตัวของตัวเองอยากจะแบบอยู่ใน safe zone ของตัวเองอยู่ยังไม่พร้อมที่จะเดินกับใครทั้งนั้น จริงหรือเปล่านะฮะเป็นเพราะว่าในอดีตคุณทุ่มเทกับความรักมาเยอะ นะฮะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยอ่ะคุณแบบว่าคุณทุ่มเทคุณเททั้งกายทั้งใจทั้งความรู้สึกดีๆให้สุดท้ายเป็นไงฮะโดนเหยียบย่ำ มันมีการเอาชนะกันเกิดขึ้นหรือคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะเหนื่อยกับความรักครั้งนี้ก็ได้นะบางทีบางครั้งคนที่กำลังคบอยู่นะตอนนี้ ไม่รู้ว่าสถานะอะไรก็ตามแต่คุณมีคนคุยอยู่นะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณมีการเอาชนะกันเกิดขึ้นไม่เราก็เขานี่แหละที่อยากจะเอาชนะกันและกันดังนั้นมันรู้สึกเหนื่อยแน่ๆ นะอาจารย์ก็มองว่าอุปสรรคมันมันคือตรงนี้แหละถ้าเราไม่วางใจลดอัตราลงบ้างก็ดีนะฮะต่อมาใบที่สี่ ทัพพยาสุราสูรซึ่งใบนี้ก็บ่งชี้ให้เห็นถึงความรีบร้อนความร้อนรนการทำอะไรโดยที่ไม่คิดดังนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ยบางทีบางครั้งมีมีอุปนิสัยที่ มันยังเป็นเด็กอยู่อะเออที่คุณรู้สึกว่าถ้าในอนาคตข้างหน้าเราคบกับเขาในฐานะแฟนคู่ชีวิตหรือชีวิตคู่มันก็คงจะเป็นได้ไม่เยอะมันก็คงจะได้ไม่นานเพราะว่ามันมีอากัปกิริยามันมีทัศนคติที่ยังไม่พร้อมที่จะ ใช้ชีวิตคู่กันมันมีความเป็นเด็กอยู่มันมีความที่แบบว่ายังพรั่งพรูความคำพูดออกมาโดยที่ไร้ความคิดอยู่นะฮะดังนั้นอาจารย์ก็มองว่า น่าจะเป็นตัวคุณนี่แหละที่ยังไม่พร้อมที่จะเดินไปกับเขานะเพียงเพราะคุณเห็นว่าเขานั้นเป็นอุปนิสัยอย่างนี้อยู่ถูกต้องหรือไม่นะครับบางทีบางครั้งบางคนเนี่ย มีการผ่านครอบครัวมาแล้วแล้วคุณเลือกที่จะอยู่เป็นโสดดีกว่าเพราะที่ผ่านมาไม่มีใครจริงใจกับคุณเลยหลายคนที่กำลังรับฟังอาจารย์อยู่นะตอนนี้ก็อาจารย์ค่อนข้างมั่นใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่าไพ่ใบหนึ่งใบสามใบสี่ขึ้นมาคู่กันอย่างเงี้ยในไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชาอาจารย์มองว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองพอสมควรเพราะว่าคุณเจ็บมาเยอะเมื่อก่อนคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันยอมทุกอย่างเพื่อให้ได้ความรักเพื่อให้ได้คนรักคนนี้มาแต่ปัจจุบันนี้อย่าหวังว่าจะได้เห็นขาอ่อนฉันง่ายๆฉันไม่ยอมใครง่ายๆอยู่ใน safe zone ของตัวเองอะอืมจริงหรือเปล่าฮะเออคุณอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอยู่กับตัวเองหาเงินหาทองให้กับตัวเองดีกว่านะฮะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจกับใครรวมไปถึงยังไม่พร้อมที่จะเดินหน้าหรือพัฒนากับใครเลยถ้าคุยอยู่ก็ขอให้คงสถานะตรงนี้เอาไว้เราคุยกันโดยที่มีเงื่อนไขโดยที่มีกำแพงดีกว่านะฮะนั่นคือความตั้งใจของคุณเนาะต่อมาใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ยาคตกุมาร คุณเห็นไหม เขาจ้องที่จะฟันคุณอยู่นะ จ้องที่จะเล่นงานคุณอยู่ แสดงว่าคุณเองก็พยายามหนีมาตลอด แสดงว่าความรักครั้งนี้คุณเป็นฝ่ายหนี ในไพ่นี้เป็นไพ่ที่บอกว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร เพราะความรักครั้งนี้มันมีทั้งมีด มันมีทั้งดาบ มันมีทั้งของมีคม แสดงว่ามันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เรียบง่าย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไงเหนื่อย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีการเอาชนะ มีการฟันฝ่า มีการแบบว่ารบรากัน ทั้งการใช้คำพูดก็ดี การตัดบั่นทอนจิตใจก็ดีนะฮะ อาจารย์ก็มองว่าให้ระวังคำพูดแล้วกันเนาะ ถ้าคุณจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะ หนูกับเขาเนี่ยจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหม วันนี้อาจารย์ยังมองไม่เห็นนะ ที่จะพัฒนา แต่อาจารย์มองเห็นแค่ว่าคุณต้องการอยู่ในบริเวณที่มันเป็น safe zone ของคุณ อยากจะอยู่ในอาณาเขตของตัวเองเท่านั้นแหละนะครับ อยากจะสร้างความสบายใจให้กับตัวเองเท่านั้น ยังไม่อยากจะใช้ชีวิตคู่กับใคร เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมาแล้วอะคุณเหนื่อยมาเยอะมากอะแล้วเรื่องราวในอดีตเนี่ยมันกำลังไล่ล่าคุณอยู่แสดงว่าคุณอาจจะเจ็บปวดจากสิ่งที่มันผ่านมาแล้วอะเออ ดังนั้น ถ้าคุณจะเริ่มใหม่กับใคร หรือว่าคุณจะพัฒนากับใครอาจารย์ก็ขอให้คุณเนี่ยรักษาใจตัวเองให้ได้เสียก่อนนะฮีลแผลตัวเองให้ดีก่อนนะฮะรักษาให้แผลหายขาดก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่นะเพราะความสัมพันธ์เนี่ยคุณยังไม่สายเกินไป อาจารย์ก็ต้องบอกกันนี้ว่า ความรักของคุณเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่คนคนนี้ก็ได้ อาจจะมีอีกคนนึงเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครคบกันแล้วบอกกำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วเชียวแล้วมาฟังคลิปนี้แล้วเลิกกันไม่ได้นะทุกคนอย่าคิดอย่างนั้นนะฮะคือจะบอกว่าไพ่ชุดนี้มันเป็นไพ่ที่ถ้าหากว่าคุณนั้นคบกันเป็นแฟนแล้วมีเกณฑ์จะแต่งงานกันแล้วจริงๆนะฮะคือไพ่ชุดนี้กำลังจะบอกคุณว่าคุณกำลังจะเข้าสู่ safe zone ของกันและกันนะฮะแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่จะต้องระวังคืออารมณ์คือเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆคำพูดที่ออกมาโดยไม่มีความคิดสิ่งเหล่านี้จะต้องยุติลงจะต้องลดลงในเมื่อเราจะใช้ชีวิตคู่กันแล้วคุณจะต้องเบาบางสิ่งพวกนี้ลงให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะ keep relationship ของกันและกันเอาไว้นะครับเอาเป็นว่าถ้าเป็นนัยยะที่ว่าคุณกำลังคุยโดยที่ยังไม่ได้คบขอให้คุณอยู่ใน safe zone ของคุณก่อนแต่ว่าถ้าคุณคบกันแล้วกำลังจะแต่งงานกันแล้วกำลังจะใช้ชีวิตคู่กันแล้วขอให้คุณลดเงื่อนไขเหล่านี้ลงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ความสัมพันธ์คุณจะไปด้วยกันอย่างสวยงามนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้ขอให้ความรักขอให้ชีวิตคู่คุณมีแต่ความสวยงามมีแต่ความสิริมงคลนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีชาวกองไพ่ชุดที่สามนะครับไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ของอธิบดีเวสสุวรรณซึ่งใบนี้อาจารย์ก็จะไม่ขออนุญาตนำมาพยากรณ์นะขออนุญาตเก็บเอาออกก่อนนะอ่ะไปดูพลังงานใบแรกกันเลยว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ความรักสายมูไหมเนี่ยคุณและเขาอาจจะเข้าถึงหลักของศาสนานะฮะเป็นเป็นสายที่เรียกได้ว่าเทวดาจัดสรรนะฮะหรือว่าเป็นสายที่ศีลเสมอกันนะความรักครั้งนี้นะเออท้าวเวสสุวรรณมหาราชโอ้โห สุดยอด อืม เป็นไพ่เจ้าบัญชีเวสสุวรรณขึ้นมา อวิชชาอาคม ยักษ์รามุนีไปขอที่ไหนมาเนี่ยความรักเนี่ย อืม คนกองที่สามบอกอาจารย์หน่อยซิคุณไปขอความรักที่ไหน ไหนแชร์พิกัดให้เพื่อนไปด้วยสิ เป็นไพ่ที่มาจากการไหว้วอนขอพรจากเทวดา ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับความรัก อาจารย์ก็ไม่รู้หรอกว่าคุณไปขอพรมาหรือเปล่า แต่ไพ่บอกว่ามีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากับความรักครั้งนี้ แต่เอ๊ะ อาจจะไม่ได้เกิดจากการไปขอพรมาก็ได้ แต่เกิดจาก มีเทวดาจัดสรรตามวาระบุญกรรมของคุณ อืม มันเป็นอย่างนั้นท้าวเวสสุวรรณมหาราชใบยักษราชมุนีมันเป็นไพ่ที่คล้องจองกัน คือยังคงสถานะเดิมยังไม่ได้มีการพัฒนาหรือว่ากระเตื้องไปทางไหนทางใดทางหนึ่งจะขึ้นหรือจะลงไม่รู้ มันยังอยู่ในสถานะที่เรียกว่าระดับกลางๆนะครับ ดังนั้นอาจารย์ก็มองไว้เลยว่า ถ้าคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ ณวันนี้เวลานี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม แต่ว่าเป็นเวลาของการพิสูจน์ ความรักความเข้าใจกันมากกว่า นะฮะ ณ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะคบกันมากี่ปี ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดูใจนะดูซิว่าเขาจะไปหรือเขาจะอยู่ ดูซิว่าเขาจะรักหรือว่าเขาจะทิ้งเรา ดูซิว่าเขาจะเลือกใครระหว่างเรากับเขา บางคนบางท่านมีมือที่สามนะจ๊ะ เพราะว่าอาจารย์จะบอกว่าไพ่ใบนี้คืออวิชชาอาคมใช่ไหมคุณเห็นไหม มีดวงวิญญาณรายล้อมแสดงว่ามีผีมาหลอกลายล้อม คือมีมือที่สามมาลายล้อมอยู่ แต่ความรักครั้งนั้นเป็นผีคือจับต้องไม่ได้ เป็นความรักที่จับต้องไม่ได้ แต่เราก็ไม่สบายใจ ถ้ารู้ว่ามีมือที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเราแม้ว่าแฟนเราไม่ได้ไปยุ่งก็ตาม แต่มันไม่สบายใจฮะ ท่านทำยังไงอ่ะหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้มีใครมาเกาะแกะในความสัมพันธ์ของเราไม่ว่าตัวเราหรือตัวเขาก็ดี ขอให้คุณตั้งใจตั้งมั่นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ได้มากที่สุด รักแล้วก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตนมีให้ได้มากที่สุด ไปลากแฟนมาฟังได้เลยนะนะฮะ ถ้าใครกำลังจะคิดนอกใจแฟนอาจารย์บอกไว้เลยว่า ถ้าใครจะคิดนอกใจแฟนในช่วงนี้ ไม่ว่าคุณที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ หรือแฟนคุณที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ณตอนนี้ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับแฟนใหม่กับกิ๊กใหม่กับมือที่สามเนี่ย คุณไปไม่รอด นะคะ ฟังนะ คุณไปไม่รอดแน่ๆ เพราะว่าเป็นสถานะที่จับต้องไม่ได้ คุณเห็นไหมว่าดวงวิญญาณ คุณเห็นไหมว่าผี นะฮะ เป็นการแบบจับควันอะจับจับมือเปล่าอะมันทำอะไรไม่ได้ มันปกมือข้างเดียวมันไม่ดังอยู่แล้วนะฮะ เรื่องนี้อาจารย์จะตัดออกไปเลยนะ มือที่สามเพราะอาจารย์มองว่าไม่ได้คือไม่ได้ละ ต่อมา ในส่วนของเราความสัมพันธ์ของเราระหว่างคุณและเขาสองคนเป็นอย่างไร อาจารย์มองเห็นพลังงานของธาตุไฟเยอะคืออารมณ์ คุณมีอารมณ์ที่ รุนแรง หรือเขามีอารมณ์ที่รุนแรงอยู่พอสมควรทำให้ความรักครั้งนี้เป็นไปด้วยความรักที่เร่าร้อน เอ๊ะ อาจารย์พูดสองแง่สองง่ามอีกแล้วเร่าร้อนคือยังไงคะอาจารย์ อ่า การจะบอกเลยว่า ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับอารมณ์ ก็ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับอารมณ์ที่มันเป็นแบบว่า ความใจร้อน ความแบบ อะไรอย่างเงี้ย มันก็คืออารมณ์ที่ เป็นกามารมณ์ที่มันร้อนแรงที่มันเร่าร้อนค่อนข้างสูง คือ sex appeal มันสูงมากนะฮะ ก็คือหมายความว่าคุณและเขาเนี่ย เจอกันปะกันทีไรคือ sex appeal คือสูงมาก อย่างนี้หรือเปล่า ทีนี้อาจารย์ก็มองเห็นพลังงานของความตั้งใจในไพ่ใบนี้ อวิชชาคมคือความตั้งใจ เหมือนเหมือนพ่อหมอเนี่ยกำลังจะทำน้ำมนต์ มันจะต้องมีสติ มันจะต้องมีสมาธิ เป็นมีการ concentration อยู่ในการประกอบพิธีกรรมนั้นๆอยู่ ถ้าตัดมาที่ความรักคือความตั้งใจ มีการ concentrate กับความรักนั้น แสดงว่าเขาหรือเรากำลังมีความตั้งใจที่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ก็เป็นได้ อ้าวอาจารย์คะ เมื่อกี้อาจารย์ยังบอกว่าใบนี้มันคือมือที่สามอยู่เลยใช่ไหมคะ มันคือภูตผีปีศาจอยู่เลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ เมื่อกี้อาจารย์บอกไปแล้วว่าเราจะตัด part นั้นออก เพราะว่ามันก็คงจะไปด้วยกันไม่รอด ทีเนี้ยเราจะกลับเข้ามาสู่ตัวของเราและเขาสองคนและนะครับ ถ้าคุณมีความตั้งใจดี concentrate ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ดี มีโอกาสมีบุตรมีหลานได้ มีโอกาสที่จะพัฒนาเติบโต แล้วก็ มีโอกาสได้แบบวางแผนครอบครัวด้วยกันนะ แต่คำเตือนนะสำหรับคนที่ไม่พร้อมอย่าเพิ่งปล่อยนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะออกมาเยอะ จะมีบุตรเยอะนั่นเอง ทีนี้ใบสุดท้ายคือพยัคฆราชมุนีอย่างที่อาจารย์บอกไปข้างต้นเลยว่า เอ๊ะสองใบนี้มันขึ้นคล้องกัน มันขึ้นคู่กัน นั่นก็หมายความว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในระดับกลางๆนะฮะ ความสัมพันธ์ในระดับกลางๆ ถามว่าพัฒนาได้ไหม พัฒนาได้นะครับ แต่การพัฒนาครั้งนี้จะต้องเป็นไปด้วยความเป็นไงฮะ ถูกต้องตามจารีตประเพณีนั่นเองเนาะ อย่าเพิ่งชิงสุกก่อนหาม อาจารย์คะหนูชิงไปแล้วความไม่เป็นไร เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่ถึงวาระที่เขาจะมาเกิดนะฮะ คือใครปล่อยมาในอดีตแล้วยังไม่มีบุตรเนี่ยไม่ต้องแปลกใจ แต่หลังจากที่ฟังฟังคลิปอาจารย์จบไปแล้ว ให้คุณระลึกไว้เสมอว่าเขาพร้อมจะมาเกิดกับคุณทุกเมื่อ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ซีเรียสเลย อันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณซีเรียสมากขอให้คุณป้องกันตามที่อาจารย์บอกไว้นะ จะดีนะครับ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริง แต่ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุด ปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะว่าการที่เรามีบุตรเมื่อเราไม่พร้อมเนี่ย นอกจากจะเป็นภาระให้กับตัวเราแล้วเนี่ย มันอาจจะ มันอาจจะส่งผลประกอบอาชีพของเราก็ดี หรือว่าคนในครอบครัวของเราก็ดีนะครับ มันมีข้อจำกัดหลายอย่าง ดังนั้นปรึกษากันเมื่อมีความพร้อมนะครับ อ่ะ ใบสุดท้ายคือยักษ์สรมุนีอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าความสัมพันธ์มันอยู่ในระดับกลางๆ ถ้าถามว่าจะพัฒนาได้ไหมมันก็ได้แหละเนาะ มันก็อยู่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางแผนด้วยความตั้งใจของเราหรือเปล่า เนี่ยใบนี้มันคือความตั้งใจ ถ้าเราตั้งใจมันคือพัฒนาไปได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้ขอสนุกสนุกไปก่อน ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย เพราะใบนี้มันคือกลางๆนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะ ถ้าหากว่าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วอาจารย์ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการพลาดชมในคลิปถัดไปนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ